สวัสดีครับวันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับนี่ คือเจ้าอุ้ย ไทรเซราทอปนะครับมาวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในนี่นะเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับรอบกล่องเป็นอย่างไรนะครับนี่ใส่ฐานสองก้อนนะครับนี่ด้านนี้ด้านนี้นี่เขามีสองสีนะครับแต่เราได้สีส้มนะครับ อืม นี่นะครับอ่ะเปิดมาเลยนะครับ ไทรเซราทอปนี่ว้าวสุดยอดไปเลยนี่โอ้ว้าวดูสิ นี่ใส่ถ่านมาแล้วนะครับสองก้อนว้าว อืม ว้าวสุดยอดไปเลยว้าว นี่ว้าวดูสินี่มาสู้กับเจ้าแรปเตอร์นี่ดูมามามาสู้กันกับเจ้าแรปเตอร์ ว้าวการต่อสู้ยิ่งใหญ่มากเลยว้าว <laughs> ว้าวว้าว นี่ว้าว เฮ้ยล่วงเลยนี่นี่มีเจ้าแม่ของแม่ของไทรเซราทอปส์นะครับ นี่รังแกลูกเหรอ ว้าว นี่ นี่เรามีอ่ะมาดูตัวอื่นบ้างครับ นี่ดูอันนี้เรียกว่า คอยาวนะครับเอา มามาดูนะครับคอยาววิ่งยังไงนี่อันนี้คือคอยาว อันนี้คือ zebra ม้าลาย ไป โอ้ย นี่อันนี้คือ กอริลลา อืม โอเคไปแล้วนะครับบายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ